เป็นเรื่องแฉกันยับ หลังกันสมายไม่ทนแล้ว ฟาดเดือด แฉพฤติกรรมดาราชายคนฟอหลักล้าน อดีตเคยมีเมีย แต่ชอบไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น ทักแชทหาโยงถึงแฟนเก่าขอกินตับ ลั่นเจออย่างนี้ต้องทำยังไง เรื่องนี้เกิดเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตสงสัยว่าใครกันที่ทำให้กันสมายนักแสดงหนุ่มของขึ้น ซึ่งหากใครติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มคนนี้เป็นต้องตกใจแรงกลางดึกเลยทีเดียว หลังเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story แฉดาราหนุ่มอดีตเคยมีเมีย ทักแชทโยงถึงแฟนเก่า ระบุว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ไม่ไหวกับคนประเภทนี้แล้ว ดาราคนฟอลล้าน อดีตมีเมีย ชอบไปเอากับผู้หญิงคนอื่น แล้วเคยขอมาฟันแฟนเก่าผมที่เพิ่งเลิกได้หนึ่งอาทิตย์ ยังไม่บอกว่าใคร รอเจ้าตัวมาขอโทษจะจบ พร้อมทั้งแชทสนทนา คนนี้แฟนมึงป่ะ ซึ่งกันสมายตอบว่าใช่ แต่เลิกกันไปแล้ว จากนั้นอีกฝ่ายถามต่อว่า หลายตับยัง เอ้ย คบกันนานป่ะ ฮ่าฮ่า และเมื่อหนุ่มกันสมายถามว่าสรุปว่าชอบอดีตแฟนของตนใช่หรือไม่ อีกฝ่ายตอบกลับว่าเพื่อนเพื่อนฮ่าฮ่า แต่กูดูไปดูมาก็เด็ดอยู่นะ และจากนั้นกันสมายยังได้เขียนข้อความผ่าน X บอกอีกว่าผมให้โอกาสเขา เขากำลังห่วงศักดิ์ศรีอยู่ คนที่ตามผมมา ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย แต่นี่ผมเก็บมากนานไม่ไหวแล้ว ถ้าเขาขอโทษผมต่อหน้าผมจบ ถ้าไม่ขอโทษผมก็ตามนั้น อย่ารู้เยอะกันสิ ยังไม่ได้เฉลยเลย ให้โอกาสเขาหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่จะดราม่าผมเชิญเลยครับ ถ้าเป็นตัวคุณเองโดนจะรู้สึกยังไงครับ หลายคนอ่านแล้วต่างอยากรู้เลยว่าเป็นใครกันนะ ปล่อยให้ชาวเน็ตเดาได้ไม่นาน ทางต้นสังกัดที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ออกสารจากทางค่ายชี้แจง ถ้าใครพาดพิง ทางบริษัทจะไม่นิ่งเฉย และพร้อมจะดำเนินกระบวนการทางกฎหมายจนถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิทธิ์และชื่อเสียงของนักแสดงและบริษัทต่อไป โดยสารส่วนหนึ่งระบุว่า บุคคลที่พาดพิงถึงออกัส วชิรวิชญ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ถึงเรื่องในอดีต ทางบริษัทรับทราบ และกำลังอยู่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น จึงขอให้หยุดการกระทำดังกล่าว และยังมีผู้กำกับท่านหนึ่ง โพสต์สารฉบับนี้พร้อมด้วยข้อความอธิบายว่า ประเด็นแรกคือ หึงจนขาดสติ และก่อความเสียหายให้กับผู้อื่นในด้านชื่อเสียง ประเด็นที่สอง ตีความเกินเหตุ ตีความว่าเพื่อนจะเอาแฟนเก่าตัวเอง เพราะหึง ทั้งๆที่เพื่อนมันก็แค่พูดเล่นกันในกลุ่มแชท ประเด็นที่สามคือ อกหักครั้งนี้ต้องมีแพะ เยียวยาตัวเองจนเดือดร้อนผู้อื่น น่าจะเจ็บจากรักเก่าแล้วไม่มีที่ระบาย พอเพื่อนไปเล่นด้วยแล้วเอาเพื่อนเป็นส้วม ระบายความโกรธทุกอย่างลงไปที่เพื่อน แทนที่จะไปพบจิตแพทย์ ประเด็นสุดท้าย หลอกตัวเอง เพื่อนเอาแฟนเก่ากู กูเลยบล็อกเพื่อน เพื่อนเฮี้ย กูเลยต้องแฉ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดี ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็พูดเล่นด้วยภาษาประมาณนี้กับกลุ่มเพื่อนๆอยู่แล้ว เพียงแต่คราวนี้เรื่องมันเกิดกับผู้หญิงที่ตัวเองเพิ่งเจ็บมา เลยยอมไม่ได้ เพื่อหาเหตุมาสนับสนุน สิ่งที่ตัวเองทำลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ คนซวยคือเพื่อนที่เล่นไม่รู้กาลเทศะ ล่าสุดกันสมายได้ลง ไอ จี Story เพิ่มเติมว่า จริงๆ อยากเปิดมากกว่านี้ แต่ผมไม่อยากพาดพิงถึงบุคคลที่สาม ที่ขาดบางช่วงบางตอน เพราะมันถามเรื่องส่วนตัวผู้หญิง ผมไม่อยากเปิดเผย ส่วนเรื่องผู้หญิงรบกวนอย่าขุดเลยครับ ผมคุยกับฝั่งผู้หญิงแล้ว แล้วเขาเป็นคนมาบอกผมเองด้วยซ้ำว่ามัน ดี เอ็ม ไปหา เอาเป็นว่าจบแล้วครับ เรื่องที่ออกมาพูดอยากให้สังคมรับรู้ครับว่า ไอ้คนแบบนี้มันแย่ขนาดไหน ดาราก็คนครับ